สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม นี่ครับ เกือบ5 โมงแลงนะครับนี่ ตอนเรามีเป็ดพร้อมแล้วครับพระเอก บรรยากาศวันนี้ครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับลมเย็นๆครับ พี่น้องสิมาครับ ย้ำนะครับ เสื้อกันหนาวครับ ผ้าห่มนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ชาวบ้านมันทำอะไรไว้แล้วนะครับ จะอยู่ประมาณไหนครับ โอ้นี่เพิ่นด้านหน้าเพิ่นตั้งใจให้โล่งเลยครับ สวยมากครับ ด้านซ้ายกับด้านหลังจะมีเต็นท์นะครับ นู่นคนมาหับอีกแล้ว ไปะทองขาวปะ ไปเข้าไปข้างในปะ ไปทองขาวปะ นี่ครับด้านซ้ายจะมีเต็นท์ครับ ด้านซ้ายมีเต็นท์นะครับ ด้านขวามีเต็นท์ด้านหน้าเพิ่นอาจจะไปตั้งใจครับ ตั้งใจให้มันโล่งครับ คิดว่าตั้งใจให้โล่งเพื่อ รับแขกไปไทยมาโชว์หน้าบ้านนะครับ เพิ่นอาจจะมีประสบการณ์หลายครั้งแล้วครับ ก็เลย อันนี้ออกครับแล้วก็พื้นที่มันโล่งนะครับเพราะใจพื้นที่โล่งครับ มันก็ดูสะอาดสะอ้านทำอะไรก็ได้ง่ายครับ นี่ครับ ชาวบ้านมันก็เตรียมไว้ให้ครับ โต๊ะ เก้าอี้
ย่านมันบอก
นี่ครับ สาวๆทั้งนั้นเลย
แล้วล่ะ
สาวๆจะกลับบ้าน
เอาเงินในอากาศมันพยาสร้างได้มื้อนี้พยาสร้างเทียคอยเท่าไหร่นอมื้อนี้ หือ เงินในอากาศน่ะข้อยอยากเห็นมันเป็นแบบไหนนะ
ถามบักหน้าจีล่ะ
รักบักหน้าก็บ่บอกลูกข่อยข่อยก็เลยบอกลูกเจ้า
บ่
มันมีพระเจ้ามันมี
ได้กวงกวงเด้อ
ในอากาศ
บ่มี คุณครับ
ใครจะไปเล่นในหมู่บ้านกับเรา ไปไหม เบน
นี่จะไปไหนนี่
ไปจิเมื่อก่อนมาก่อนเขาจะสิกลับมาใหม่
เจ้าคือบ่หนาวเจ้าคือบ่ใส่เสื้อกันหนาว
ไปสิมาแบบใส่เสื้อกันหนาวหมดแล้ว
เอาเบียร์มาพร้อมเด้อ
โอ้ยเจ้าจะช่วย
แม่น้อย สรุปแล้วเรามีหมอลำไหมนี่
แต่ไม่ควรใส่เต็มแม็กเพราะอยู่ใน ม่วงเวลาอะไร ไว้อะไร
ส่วนน้อยๆเรากำลังวิเคราะห์วิจารณ์เราอยู่ครับว่าเราสิมีหมอลำได้บ่ เราอ่านแล้วอ่านอีก
งานจัด
อุ้ยแอร์เย็นมากครับพี่น้องครับ แอร์ข่อยเย็นแทนหนาวเลยครับเปิดไว้จะพูดในเช็คระบบ เดี๋ยวสิว่าปิดให้เรานะครับนี่เย็นหนาวเลยครับพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวหนาวเลยครับแอร์สองเครื่องนี่หนาวเลยครับ โอ้ยผู้ใดเป็นคนขี้หนาวผมมันอยู่บ่ได้ดอกนี่หนาวโพดหนาวโพ สองเครื่องครับ เพิ่นกับสองสิงเพิ่นสองสิง
พอสร้าง
ว่า
ค่าแอร์เจ้าคือแพงแท้
สิแพงได้จังได
สร้าง รถให้คอยแม่
พุ่นนะ <laughs> มันมีกล่องพร้อมนะพี่น้องซุมื้อนี้มันมีอาวุธเด็ดพร้อมนะครับ
รถแบบพอสร้าง
<laughs> พุ่น
เอาแพงไรบ่ได้ได้น่ะ
เพิ่นมีอาวุธเด็ดพร้อมครับใส่กล่องถ่ายไปพร้อม ตกลงสิมีหมอลำบ่เต้านี่
นี่เขาเจ้าอนุญาต
มุ้ยคนสิหานบ่อนุญาตบ่ <laughs> ค่อยเพิ่นจะของงาน
เฮ็ดมันเสียใจได้น้องตาลน่ะ มันอุตส่าห์ไปเฮ็ดผมเฮ็ดขนตามาโดยนายเฉพาะ
อันนี้นายชาแนลมีผู้สาวแล้วครับพี่น้อง
ขึ้นตัวมันหลอดนึงขาจนว่ามันหนาสวยเลยมันม้อยหอยตาลูกตน
นี่ครับ พ่อซินเบ็ด โอ้พ่อซินเบ็ดจะลดความอ้วนป่ะนี่ เราลดความอ้วนพอ อ้าวนึกว่าพ่อซินเบ็ดจะลดลูกสาวลดเอง
พ่อสร้าง
ว่าจะได้
เจ้าหาต้นกล้วยต้น
เอาลองดูสิ
แต่ผมทำไม่ได้นะ
อ้าว <laughs> ต้องทำแบบเขาหมุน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 ให้ลุงดู โอ้ เออเห็นไหมทำเก่งกว่าลุงอีกลุงทำไม่เป็นเลยแบบนี้ <laughs> เออเก่งแล้วตัวนี้ เดี๋ยววันหลังลุงจะมาให้สอนลุงนะ <laughs> นี่เต้นมันก็อันนี้ครับแล้วพวกมันประดับไฟแหละครับ มาเตรียมไฟ แต่ปัญหาอย่างนี้อย่างเดียวผมเบื่อตรงที่ว่า ไฟมันสอบตกครับ ไฟมันชอบตกบางทีคนงานมานี่ก็ต้องหยุดครับ ไฟบ่พอผมถือว่าบางทีน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาไฟมันตกจังซี่คนงานเขาก็ต้องหยุดให้น้องใช้ไฟอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่านานๆที่เพิ่นเข้ามาบ้านเปิดพัดลมเปิดอิหยังซี้ เฮาก็ต้องหยุด เบื่ออย่างเดียวสำหรับที่นี่คือไฟตกนี่แหละครับ นี่ครับ ค่ำๆมาสิครับ ก็เริ่มหนาวมาอีกแล้วนะครับผม ลมเริ่มหนาวมาอีกแล้วครับ แต่สำหรับผู้ใดที่มักอากาศหนาวๆนะครับพี่น้องครับ มันฟินมากครับ ใช้คำว่าฟิน <laughs> ฟินแล้วกันนะครับ มันก็ถูกใจเพิ่นครับ แต่สำหรับผม ผมบ่คนบ่มักลมหนาวครับ พี่น้องอยากร่วมบุญร่วมกฐินครับ โทรหาผมครับ 0637899666 ครับผม 0637899666 ครับผม มีพี่น้องเพิ่นฝากเฮ็ดบุญมาหลายคนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปักต้นกฐินให้เพิ่นตั้งงามๆกันครับ นี่ครับ ดูครับ ลม ลมคักลมแน่พี่น้องเอ๋ย หนาวมากครับ ชาวบ้านกลับไปหมดแล้วครับ ก็เหลือแต่คนภายในนี่แหละครับผม บรรยากาศเป็นอย่างที่เห็น พระอาทิตย์เคลื่อนคอยที่นี่ครับ สวยงามครับ โอ้ครับ มีเสียงด้วยครับ เสียงน้องเป็ดกาบกาบครับ นู่นครับ ปู่เพิ่งจะกลับบ้านครับ แล้วก็มาเบิ่งงัวแล้วครับ แล้วมีงัวพร้อม นู่นครับคุณปู่ เบิ่งเป็ดแล้วพร้อม หายไปแล้วคุณปู่ นี่ครับ คลิปนี้ครับพี่น้องครับ ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 ครับ 0637899666 ครับผม สวัสดีครับ